สวัสดีครับ วันนี้ เดี๋ยวจะมา เอาพระพุทโธครับ พระพุทโธ ฐานสอ พระพุทโธพิมพ์ใหญ่ ฐานสอ ฐานสอก็จะมี แบ่งเป็น สองพิมพ์นะครับ ก็คือ สอใหญ่กับสอเล็ก สอในที่นี้ก็คือสอเสือครับ สอเสือใต้ฐาน สอเสือใหญ่กับสอเสือเล็ก เนี่ยครับ สอเสืออันนี้เป็นสอเสือเล็กนะครับ อันนี้จะเป็นสอเสือใหญ่ นี่จะใหญ่กว่าเห็นไหมครับ <coughs> ก็ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ครับ แล้วก็จะมีพิมพ์เล็กอีก แล้วก็พิมพ์กลาง หลังยันเหมือนกัน เหมือนกันหมดครับทุกอย่างแต่ว่า แตกต่างกันที่ ตัวสอเสือที่อยู่ใต้ฐานเท่านั้น ชื่อก็พระพุทโธ หลังยัน พิมพ์ใหญ่ แขนจุด สอใหญ่ มีสอใหญ่แล้วแต่ใครจะเรียกแล้วแต่ใครจะ เรียบเรียงอะไรไว้ข้างหน้าข้างหลังก็ได้ครับ อาจจะเป็นพระพุทโธพิมพ์ใหญ่แขนจุด สอใหญ่สอเล็กอย่างเงี้ยครับแล้วแต่จะเรียบเรียงอะไรอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหลัง แล้วก็มีเป็นพิมพ์ ลายจุดหรือว่าบางคนอย่างผมเรียกแขนจุดอย่างนี้ก็ได้ครับ ประวัติพระองค์นี้ก็สร้างในยุคปี26นะครับ คำว่ายุคก็คืออยู่ระหว่างปี26ครับ26เป็นต้นมา หรือว่าอาจจะก่อนบ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่ แต่ว่าหลายคนก็จะ คุ้นหูกันใน ปี26ครับ ความคิดของผมนะครับ ความคิดของผมที่ผมได้ส่องดู แล้วก็พิจารณาดูเนี่ย ผมว่า สอเล็กเนี่ย สร้างก่อน <coughs> อันนี้คือความคิดของผมคนเดียวนะไม่เกี่ยวกับไปเอาประวัติหรือว่าไปถาม ไปอะไรใครมานะครับ เพราะว่า ผมก็เกิดไม่ทันหรอกแล้วก็ ไม่ได้ไปสอบถามใครด้วย นะครับ ความคิดของผมที่ผมลองศึกษาดูลองส่องดูก็คือ ผมว่าเขาน่า พิมพ์สอใหญ่เนี่ย เขาน่าจะถอดบล็อกมาจากพิมพ์สอเล็ก เพราะว่าตำหนิ จุดตำหนิทุกอย่างของสอเล็กเนี่ย จะคมชัดลึกกว่า พิมพ์สอเสือใหญ่ อย่างเช่นตรงจุดเนี่ยครับ ตรงจุด ตรงไหล่แล้วก็จะมีตรงข้างหู นะครับตรงนี้ แป๊บนึงนะครับ ในตรงนี้ครับตรงหัวไหล่ แล้วก็ตรงนี้เห็นไหมครับข้างๆหู แล้วก็มีใต้ซอกคออีกติ่งหนึ่ง มันมีตรงนี้อีกนิดนึง นี่เนื้อเกินออกมา อันนี้คือสอเล็กนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูตรงสอใหญ่จะมีเหมือนกันครับแต่ว่า ไม่ลึก ไม่คมเท่า เนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้คือสอใหญ่ ที่มันไม่ชัดที่มันไม่คมเพราะอะไรเพราะว่า น่าจะเกิดจากการถอดพิมพ์จากสอเล็กไปครับ นี่ไม่ติดด้วยอันนี้ติดหน่อยหนึ่ง กัน นี่ครับเห็นไหมครับ จะติดแต่ว่าติดไม่คมชัดเท่ากับ ตรงนี้เห็นไหมครับ แล้วก็ตรงจุดตรงหัวไหล่เนี่ยครับ ตรงนี้แล้วก็ข้างหูอันนี้คือสอเล็กนะครับเห็นไหมครับคมชัดเลย แล้วก็ดูจากอันนี้ เห็นไหมครับ ลองเปรียบเทียบ ตาเปล่าดู สังเกตง่ายๆคือจากตรงนี้ก็ได้ครับ <coughs> เนี่ยพิมพ์การแกะบล็อกกันอะไร สอเล็กเนี่ยจะลึกกว่าสังเกตจากอะไรสังเกตตรงริ้วจีวรเนี่ยครับเห็นไหมครับ ตรงริ้วเนี่ย จะลึกกว่า องค์นี้ เนี่ย ทุกอย่างทุกส่วนเลย จะลึกกว่า จะมีความลึกกว่าตรงลูกตาฝั่งนี้ก็จะใหญ่กว่า ฝั่งนี้ อันนี้เป็นการถอดพิมพ์แต่ว่าเป็นการถอดพิมพ์พระแท้นะครับเป็นพระแท้ ดูตรงริ้วจีวรครับดูตรงสอเล็กนี่เห็นไหม จะลึกคมชัด ดูฝั่งนี้นี่ครับเห็นไหมครับ จะเล็กกว่า แล้วดูตา จำตาฝั่งนี้ไว้ให้ดีนะครับ มาดูฝั่งนี้นี่เห็นไหม พระถอดพิมพ์ธรรมชาติพระถอดพิมพ์ครับ ผมว่าที่เขาถอดพิมพ์ออกมาที่เขาทำมันสอใหญ่ขึ้นมาที่หลังก็เพราะว่า ความคิดของผมนะ ท่านน่าจะเห็นว่า สอเสือเนี่ย มันเล็กไป ก็เลย เอ๊ะไปแก้พิมพ์ดีกว่าไปแก้บล็อก ให้สอเสือเนี่ยมันใหญ่ขึ้น เห็นไหมครับ ก็เลยเกิดเป็นสองพิมพ์สองบล็อกขึ้นมาก็คือ สอเล็กและสอใหญ่ เป็นการถอดพิมพ์ขึ้นมาใหม่นะครับไม่ใช่เป็นการแก้บล็อกเก่า เพราะว่าถ้าเกิดเป็นการแก้บล็อกเก่าเนี่ย ตัวองค์พระจะเหมือนเดิม ตัวองค์พระจะเหมือนเดิม สอเล็ก สอใหญ่ ดูตรงริ้วจีวรนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็ตรงจุดที่ไหล่ องค์สอเล็กเนี่ยจะคมกว่า แล้วก็ผมสังเกตจากตัวตัดก็คนละตัวครับ ไม่เหมือนกัน แต่ยันก็เหมือนกันครับแต่มีจุดแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆครับ นิดเดียว ไม่เยอะ อันนี้เป็นการสังเกตจากตัวของผมเองนะครับ ไม่เกี่ยวกับประวัติการสร้างหรือว่าอะไรยังไง แต่เป็นพระแท้ทั้งคู่ครับอันนี้เป็นการสันนิษฐานของ ตัวของผมเอง จากได้ศึกษาแล้วก็ลองสังเกต นะครับ อันนี้เป็นพระพุทโธพิมพ์ใหญ่ไหลจุด ฐานสอเล็กสอใหญ่ ปี26ชื่ออาจจะยาวหน่อยครับ เป็นพระแท้ทั้งคู่ครับพระแท้พระนิยมทั้งคู่ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าเก็บไว้ครับ น่าเก็บ โอเคครับครั้งหน้ามีอะไรมานำเสนอมาแบ่งปันกันอีกเดี๋ยวคอยติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ